สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าที่สงสัยนะคะว่าร้านเราตั้งอยู่มุมไหนของเขตบางบอนวันนี้แอดมินจะมาแนะนำนะคะว่ามาร้านเรามายังไงได้บ้างนะคะถ้าลูกค้ามาจากเส้นกาญจนาให้ลูกค้ามุ่งหน้าสู่ถนนเอกชัยเลี้ยวซ้ายเข้าสู่บางบอนลูกค้าขับตรงมาเรื่อยๆจะเจอยูเทิร์นให้ลูกค้ายูเทิร์นกลับรถเพื่อมุ่งหน้าสู่บางบอนสามพอลูกค้าข้ามสะพานข้ามถนนกาญจนามาแล้วนะคะตรงจุดนี้ลูกค้าที่มาจากถนนพระรามสองก็สามารถเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเอกชัยได้เช่นกันค่ะลูกค้าขับรถมาเรื่อยๆลูกค้าจะเจอโลตัสอยู่ซ้ายมือให้ลูกค้าขับตรงไปเรื่อยๆจนเจอยูเทิร์นค่ะให้ลูกค้ายูเทิร์นอีกรอบนึงตรงจุดนี้ถ้าลูกค้ามาจากบางบอนห้าหรือมหาชัยก็สามารถขับตรงมาได้เรื่อยๆเช่นกันค่ะพอลูกค้ายูเทิร์นรถเสร็จขับมาเรื่อยๆจะเจอปั๊มปตทอยู่ทางซ้ายมือให้ลูกค้าขับมาเรื่อยๆอีกนะคะจนเจอไฟแดงหน้าซอยจะเป็นซอยเอกชัยหนึ่งร้อยสองทับสามตรงจุดนี้ให้ลูกค้าชะลอชิดซ้ายได้เลยค่ะนะคะจะมีเต็นท์รถเป็นเต็นท์ใหญ่ๆนะคะอยู่หน้าซอยชื่อว่าเต็นท์รถนายเพอร์เฟคคาร์ให้ลูกค้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยค่ะร้านเรานะคะจะเป็นตึกสีน้ำเงินอยู่หลังเต็นท์รถค่ะ